สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาทำเหรียญโปรยทานดอกพิกุลนะคะ ใช้ริบบิ้นเบอร์สอง ตัดปลายทั้งสองด้านแบบนี้นะคะ ใช้ริบบิ้น ยี่สิบเจ็ด เซนนะคะ พับ ให้อีกด้านยาวกว่าอีกด้านหนึ่ง แบบนี้นะคะ ให้เหลือแบบนี้นะคะ เจ็ด เซนนะคะ ใช้ด้านที่สั้นไว้ด้านบนทุกเส้นนะคะ นำเส้นที่สองคล้องเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สามคล้องเส้นที่สอง เส้นที่สี่สอดลอดผ่านเส้นที่หนึ่ง แล้วก็ดึงปลายออกนะคะ ดึงริบบิ้นให้กระชับ กดไว้แบบนี้นะคะ นำเหรียญมาวางแบบนี้นะคะ พับขึ้น ตรงๆแบบนี้นะคะ เส้นที่สองก็พับทับตรงๆค่ะ เส้นที่สาม เส้นที่สี่ก็พับ และก็สอดเส้นที่หนึ่งค่ะ กดริบบิ้นให้เป็นรอยพับนะคะ ดึงให้กระชับค่ะ พลิกด้าน ก็นำเส้นด้านบน เส้นสั้นด้านบนนะคะ สอดค่ะ แล้วก็นำอีกเส้นหนึ่งสอดค่ะ สอดแบบนี้นะคะ เส้นต่อไปก็สอดค่ะ สอดจนครบสี่เส้นนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็กดค่ะ กดริบบิ้นให้เป็นรอยพับ ได้แบบนี้นะคะ พลิกด้าน ต่อไปเราก็จะนำมาเส้นหนึ่งนะคะ เส้นนี้นะคะ บิดเป็นกรวย แล้วก็โค้ง แล้วก็สอดมาทางด้านนี้นะคะ บิดเป็นกรวย แล้วก็โค้ง แล้วก็สอดหน้าเส้นตัวเองแบบนี้นะคะ บิดเป็นกรวย ทำริบบิ้นโค้ง แล้วก็สอดค่ะ ดึงจัดริบบิ้นค่ะ บิดเป็นกรวย แบบนี้ค่ะ ทำริบบิ้นให้โค้งแล้วก็สอดค่ะ ดึงจัดริบบิ้นค่ะ จัดให้กลีบเท่าๆกันนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาทำชั้นต่อไป บิดเป็นกรวย แล้วก็สอดลงข้างล่างแบบนี้นะคะ ให้ออกด้านล่าง แบบนี้นะคะ ดึงจัดริบบิ้นค่ะ เส้นต่อไปนะคะ เราก็จะบิดเป็นกรวย และก็สอดลงด้านล่างแบบนี้นะคะ ดึงจัดริบบิ้นนะคะ ทำให้ปลายแหลมๆ บิดเป็นกรวยแบบนี้นะคะ แล้วก็สอดลงด้านล่าง ดึงจัดค่ะ เส้นต่อไปนะคะ บิดเป็นกรวย แล้วก็สอดลงด้านล่างแบบนี้นะคะ ดึงจัดริบบิ้นนะคะ ได้แบบนี้ค่ะ แล้วก็มาจัดกลีบให้เท่าๆกัน ต่อไปเราก็จะตัดค่ะ ตัดเฉียงแบบนี้นะคะ ตัดให้ครบทุกเส้นค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะติด ประดับแบบนี้นะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ